หัวปั๊มลมจัดโปรโมชั่นลดราคาพิเศษค่ะสำหรับใครนะคะที่กำลังมองหาหัวปั๊มลมคุณภาพสูงในราคาสุดคุ้มค่ะ วันนี้เรามีหัวปั๊มลมหลากหลายรุ่นตอบโจทย์ทุกความต้องการเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการใช้งานในโรงงาน หรืออู่รถบรรทุก รถสิบล้อ อู่ทำสี อู่รถยนต์ รถมอเตอร์ไซค์หรือคาร์แคร์ค่ะ หัวปั๊มลมของเรามาพร้อมกับประสิทธิภาพที่ดีเยี่ยม ทนทานใช้งานง่ายค่ะ เป็นหัวปั๊มระบบวาล์วเกรดพรีเมียม ข้อดีของหัวปั๊มระบบวาล์วก็คือสามารถควบคุมการเปิดปิดการไหลของอากาศได้อย่างแม่นยำค่ะ ช่วยให้ปั๊มลมสามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น และทนความร้อนสูงรีบสั่งซื้อวันนี้เลยนะคะ เพื่อรับส่วนลดพิเศษและบริการส่งฟรีเก็บเงินปลายทาง รุ่นที่จัดโปรโมชั่นลดราคาพิเศษมีให้เลือกหลายรุ่นเลยค่ะ มาดูรุ่นแรกกันเลยค่ะ เป็นรุ่น วี เอ หกห้า ค่ะ หัวปั๊มระบบวาล์วทนความร้อนสูง ขนาด หนึ่ง แรงค่ะ ลูกสูบ หกสิบห้า มิล สอง สูบ อัตราการผลิตลม หนึ่งร้อยสามสิบเก้า ลิตรต่อนาทีนิยมใช้กับมอเตอร์รอบช้าขนาด หนึ่ง แรงหรือ สอง แรงนะคะใช้กับมอเตอร์รอบเร็วขนาด สาม แรงค่ะ รุ่นนี้นะคะจัดโปรโมชั่นลดราคาพิเศษเหลือ ห้าพันห้าร้อย บาทค่ะ ค่ะ ถัดไปเป็นรุ่น ที เอ หกห้า นะคะ เป็นหัวปั๊มระบบวาล์วเช่นกันค่ะ ขนาด สอง แรง สาม สูบ ลูกสูบ หกสิบห้า มิลค่ะ อัตราการผลิตลม สามร้อยหกสิบ ลิตรต่อนาทีค่ะ นิยมใช้กับมอเตอร์รอบช้าขนาด สอง แรงหรือ สาม แรง ใช้กับมอเตอร์รอบเร็วขนาด สี่ แรงนะคะ จัดโปรโมชั่นลดราคาพิเศษเหลือ หกพันห้าร้อย บาทค่ะค่ะ ต่อไปเป็นรุ่น สาม แรงนะคะ รุ่น วี เอ แปดสิบ หัวปั๊มระบบวาล์วทนความร้อนสูงนะคะ มีมาด้วยกันทั้งหมด สอง สูบค่ะ ลูกสูบ แปดสิบ มิล อัตราการทำลม สี่ร้อยหกสิบสอง ลิตรต่อนาทีค่ะ นิยมใช้กับมอเตอร์รอบช้าขนาด สาม แรงนะคะ หรือมอเตอร์รอบเร็วขนาด ห้าจุดห้า แรงค่ะ รุ่นนี้นะคะจัดโปรโมชั่นลดราคาพิเศษเหลือ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทค่ะ ต่อไปเป็นรุ่น ที เอ แปดสิบ ค่ะหัวปั๊มระบบวาล์วเช่นกันนะคะ ขนาด ห้า แรง สาม สูบ ลูกสูบ แปดสิบ มิล อัตราการผลิตลม เจ็ดร้อยหกสิบเจ็ด ลิตรต่อนาทีค่ะ นิยมใช้กับมอเตอร์รอบช้าขนาด ห้า แรง มอเตอร์รอบเร็วขนาด เจ็ด แรง หรือ เจ็ด แรงครึ่งค่ะ จัดโปรลดราคาพิเศษเหลือ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทค่ะ และรุ่นสุดท้ายนะคะ ก็คือรุ่น ที เอ หนึ่งร้อย ค่ะ เป็นหัวปั๊มพรีเมียมระบบวาล์วเช่นกันค่ะ มีมาด้วยกันทั้งหมด สาม สูบ ลูกสูบ หนึ่งร้อย มิลค่ะ ขนาด สิบ แรง อัตราการผลิตลม หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ ลิตรต่อนาทีค่ะ นิยมใช้กับมอเตอร์ขนาด สิบ แรงนะคะ รุ่นนี้นะคะจัดโปรโมชั่นลดราคาเหลือ สองห หมื่นสามพันเก้าร้อย บาท ราคานี้นะคะ พร้อมใบพัดและกรองอากาศเหล็กเลยค่ะ ทุกรุ่นทุกขนาดส่งฟรีเก็บเงินปลายทาง แถมกรองอากาศเหล็กไปให้ด้วยนะคะ สนใจสั่งซื้อหรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับหัวปั๊มลมรุ่นต่างๆ ได้ทางเบอร์โทรด้านข้างนี้นะคะ หรือทักสอบถามทาง inbox เพจได้เลยค่ะ